สวัสดีค่ะทุกๆคนเสียงจากยายโรสรสสุคนธ์นะคะ วันนี้ไม่ว่างเนื่องจากนะคะยายโรสนะคะได้ไปตามหานะคะสิ่งสิ่งนี้ค่ะ เนื่องจากพี่สาวที่อยู่ยโสธรนะคะ ช่วงที่รถไปปฏิบัติธรรมนะคะ ได้ส่งหน่อไม้มาเป็นสิบโลเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็มะม่วงกวนนะคะเอ่อเป็นกิโลเลยแบบนี้นะคะ ค่าส่งนะคะประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ ส่งมาตั้งแต่วันที่แปดกรกฎานะคะ แล้วก็จริงๆต้องถึงประมาณวันที่เก้าหรือสิบนะคะ และก็รถไม่ได้รับของเลยนะคะ ตามหาอยู่เป็นอาทิตย์นะคะ แล้วก็ทางขนส่งนะคะ ก็ไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ด้วยความที่เยโรสบอกว่านะคะทำไมเกิดมาเป็นคนต้องให้เขาเอาเปรียบได้ขนาดนี้นะคะ ตามหานะคะ ไม่หยุดเลยในสามวันนะคะ ว่ามันอยู่ที่ไหนนะคะ และวันนี้เยโรสก็ทำสำเร็จค่ะทุกๆคน เนื่องจากว่าเราเองเกิดมาเป็นคนนะคะ ในเมื่อมันไม่ถูกต้องก็ตามหาแล้วก็ทำสิ่งที่ถูกต้องได้ของมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตามหานะคะ ตั้งต้นขั้วนะคะ บอกว่าของมาถึงนะคะ เขตคณะยาวแล้ว แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่นำส่งเนื่องจากว่าของแตกนะคะ และทีนี้ก็ไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะคะ จากขนส่งที่โทรหาเยโรสเลย ถ้าหากเขาโทรหาเยโรสก็จะบอกเอาไปวางไว้ได้เลย เนื่องจากไม่ต้องชำระค่าสินค้านะคะ แต่ไม่มีใครโทรหาเลย เขาไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะคะ เยโรสไปตามหาที่คลังเล็กนะคะ ใกล้ๆกับบ้านเยโรสนะคะ เขาบอกว่านะคะอยู่ที่คลังนะคะ เอ่อ ทรามอินทรานะคะ เก้าสิบสอง เยโรสไปเสรีไทยซอย สี่สิบสอง ใช่ไหมคะ เขาบอกให้เรานั่งแท็กซี่ไปที่โน่น แล้วเยโรสก็บอกว่าทำไมดิฉันจะต้องนั่งแท็กซี่ไปเอาของด้วย เนื่อง เนื่องจากเราก็จ่ายค่าขนส่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเบอร์สำนักงานใหญ่ค่ะ เยโรสก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ขอเบอร์สำนักงานใหญ่ค่ะ โทรหาเจ้าหน้าที่เลยนะคะ ใส่เป็นชุดเลยค่ะ แบบไม่ยั้งเลยค่ะ ฟังจากเสียงเยโรสแล้วคือพวกต้องบอกว่านะคะ ด่าแบบไม่ยั้งเลยนะคะ และภายในสองชั่วโมงค่ะทุกคนนะคะ ขนส่งมาถึงบ้านเรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะคะ เขาก็จะเอาเปรียบเราแบบนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ว่าทำแบบนี้เพื่ออะไรขนส่งนะคะ เป็นขนส่งที่ชื่อดังมากๆเลย ใครๆเอ่ยไปก็ต้องรู้จักนะคะ ไม่อยากจะเอ่ย ไม่อยากจะบอก ไม่อยากจะทำร้ายกัน ในเมื่อนะคะ เราได้ของสิ่งนี้มาแล้วนะคะ ถ้าใครอยากรู้นะคะ เยโรสจะพิมพ์ไว้ใต้โพสต์นะคะ แต่ว่าจะไม่เอ่ยชื่อเขานะคะ พี่สาวตั้งจิตตั้งใจนะคะ ที่จังหวัดยโสธรนะคะ อุตส่าห์นะคะทำหน่อไม้ให้มีแต่หน่ออ้วนๆแบบนี้นะคะ ซึ่งพี่สาวเองก็บอกว่าปล่อยไปเถอะเป็นสิบวันแล้วของน่าจะเสีย หน่อไม้มันไม่เสียหรอกค่ะ แล้วก็ไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพดีแบบนี้ หน่ออ้วนๆแบบนี้นะคะ เรายังสามารถที่จะทำกินจะเอาไปแกงไปผัดได้หมดเลยนะคะ วันนี้ยายรสไม่ยอมแพ้ในสิ่งที่เรานะคะ ไม่ผิดนะคะ และก็ไม่ให้ใครเอาเปรียบนะคะ ในที่สุดได้กลับคืนมาทั้งหมด และยังอยู่ในสภาพที่ดียังกินได้ทานได้ อันนี้เป็นมะม่วงกวนที่เขาทำกับมือนะคะ ฝากมาให้น้องด้วยใจที่อยากจะให้ หน่อไม้ทำกับมือนะคะ และก็ให้นะคะ ด้วยความรักที่อยากจะให้น้องกินนะคะ แล้วยายโรสก็ต่อสู้ได้กลับคืนมาแล้วค่ะทุกคนวันนี้ยายโรสอยากจะบอกว่านะคะ ใครที่เอาเปรียบเราใครที่เขาทำไม่ถูกต่อสู้ให้ถึงที่สุดนะคะ เหมือนที่ยายโรสทำนะคะ สุดท้ายเราก็ได้ของมาค่ะ บอกแล้วนะคะว่าไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะคะ ว่าขนส่งนี้ทำกับเราแบบนี้นะคะ แต่ต้องบอกว่าโดนด่าไปตั้งแต่ขั้นเล็กยันขั้นใหญ่เลยค่ะ สุดท้ายก็ได้ของมาแบบนี้แหละค่ะทุกคน สาเหตุที่วันนี้ยายโรสไม่ได้ทำคลิปความรู้เลย เพราะออกตามหาสิ่งนี้อยู่ค่ะ ผ่านไปสองชั่วโมงคนส่งมาส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะทุกคน ทุกคนนะคะอย่ายอมแพ้นะคะ ต่อสู้เท่านั้นค่ะ เราถึงจะชนะแล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะที่ฟังจนจบ